ตัวแรกนะครับ ค่ำๆนะครับ แต้มที่สามครับ อุ้ย แต้มที่สามแต้มที่สาม มาแล้วครับ โอ้โห ลากเบ็ดตกน้ำเลยเมื่อกี้ เออ โอ้ขอขาดเลย ขังไว้ ขังไว้กัน ครับ ตอนนี้ เราก็อยู่กันที่หมายห้วยเกี๋ยงคานะครับ เขื่อนแม่กวงอุทมราชจังหวัดเชียงใหม่ครับวันนี้ก็มา กับน้องๆครับก็มากับน้าปอนะครับแล้วก็น้าวุฒินะครับ เจ้าเดิมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หมายของไต่ช้างนะครับ ตอนนี้กินทุกหมายนะครับ ยังไงถ้า ท่านผู้ชมหรือว่านักตกปลาท่านไหนสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาที่ ไต่ช้างได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ยังไงเตรียมตัวกันครับ หาที่พักทำที่พักเสร็จแล้วก็ลงอุปกรณ์เสร็จเดี๋ยวมาเจอกันครับ ห้วยเกี๋ยงคา หมายในตำนานสุดยอดครับ ครับ ตอนนี้ก็ ลงอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมา ให้ปั้นเหยื่อใส่ตะกร้อนะครับ วันนี้ที่ใช้เราก็ เหยื่อที่เราใช้นะครับก็เป็นของลุงจงหัวตาลนะครับ สูตรหัวกอยและหัวทุเรียนนะครับนี่นะครับ นี่ เต็มถังเลยวันนี้นะครับนี่ ขอบคุณนะครับขอบคุณลุงจงนะครับ ที่ให้การสนับสนุนเหยื่อตกปลานะครับ มานะครับ เต็มถังเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปปั้นเหยื่อกันแล้วก็ตีกันนะครับ
แหมนี่พี่
ครับตอนนี้ก็ลงเบ็ดหมดแล้วนะครับ สปิลเปอร์หนึ่งหลังนะครับ แล้วก็หน้าดินสี่หลังนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของหมายห้วยเกียงคานะครับหมายไต่ช้างนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับตอนนี้ แดดกำลังดีนะครับ ข้างหลังก็เป็นเสียงฝนครับกำลังจะมาครับ เร็วเร็วเร็ว มาแล้วผู้นำนะครับหนึ่งแต้ม เป็นได้เล่าเป็นได้เล่าเต็มปากครับ เต็มปากเต็มปาก เต็มปากครับเต็มปาก เต็มปากครับเต็มปาก นี่นะครับ ว้าวครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามนะครับ ที่ได้มาก็จะเป็น ปลาชะโดนะครับปลาชะโดลูกปลาชะโดนะครับประมาณสองนิ้วสามนิ้วนะครับ สามตัวนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ปลานิลหนึ่งตัวนะครับอยู่ในนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลุ้นกันต่อไปครับ ครับได้อีกหนึ่งตัวแล้วนะครับค่ำๆนะครับ ครู่สักครู่ นี่ สวยงามนะครับ สองแต้ม นี่ ว้าว จ้ะ แต้มที่สามครับ นี่ แต้มที่สามครับแต้มที่สาม ว้า เต็มปาก ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นของหมายห้วยเกียงคาหมายไต่ช้างนะครับเขื่อนแม่กวงอุดมราชจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ได้นิลสามชะโดสามนะครับปลากำลังเริ่มเข้าครับ บรรยากาศยามเย็นตอนนี้ก็เวลาประมาณ หกโมงเย็นครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มทำอาหารครับวันนี้อาหารที่เรานำมาก็คือหมูกระทะนะครับหมากระทุครับตอนนี้ก็จะเริ่มทำหมูกระทะนะครับ นี่นะครับ เราใช้แบบ สนามเอานะครับ แต่ยังดีนะที่เรามีกระทะนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆนะครับ หมูกระทะ แคมปิ้งนะครับ อย่างนี้ครับวางแม่พอดีเลยนะครับ ตอนนี้สปอนะครับ หรืออาจารย์ปอนะครับ ก็กำลัง ซอยหมูนะครับ นี่นะครับ เชฟนะครับ นี่จัดไปครับเย็นนี้หมูกระทะครับ ครับตอนนี้ก็เวลาห้าทุ่มนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็เงียบๆไปนะครับ ก็วันนี้เราตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าถึง ตอนนี้นะครับก็ได้ปลานิลประมาณสามตัวนะครับชะโด อีกสามนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นปลาบูนะครับสองสามตัวนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาของ พวกเรานะครับ ต้องอาบน้ำนะครับ พักผ่อนร่างกายนะครับ แล้วก็รอดูรอดูเบ็ดนะครับ ยังไงก็พรุ่งนี้เช้าอีกทีนึงนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่รอบนี้ไม่ปามนะครับแน่ ที ซี แอล Fishing ไม่ปามนะครับ ตอนนี้ก็อาบน้ำกันนะครับ ตอนนี้ก็มีผม แล้วก็อาจารย์วุฒินะครับ แต่อาจารย์ปอไม่ยอมลงนะครับ อาจารย์ปอไม่ชอบอาบน้ำนะครับ โอเคครับ ติดตามกันไป จุ๊บ
ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ อีกวันหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าครึ่งนะครับ ในหมายก็เริ่มสว่างแล้วนะครับ เมื่อคืนก็ปลาก็ กินอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นปลา ที่เรียกว่าปลาบ้านะครับ ได้ปลาบ้ามาตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนเช้ากันครับ ว่า บรรยากาศตอนเช้าของหมายห้วยเกียงคาเขื่อนแม่กวงอุดมธาราจังหวัดเชียงใหม่เป็นยังไงนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมากครับ อากาศบริสุทธิ์นะครับ มีตังค์หนึ่งล้านก็ไม่สามารถซื้อที่ไหนได้นะครับ ถ้าไม่มาด้วยตัวเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลงไปเปลี่ยนเหยื่อกันนะครับ แล้วก็ลุยกันต่อไปเช้านี้จนถึงประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าๆนะครับ ก่อนที่จะกลับนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกหรือไม่นะครับ
เช้านี้พอพอพอไปแล้ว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  เฮ้ยกิน กินเบาแง่ว นะครับ อาจารย์ปอแตกแล้วนะครับ ไม่ต้องพุ่งหลังลงน้ำ
รอดแล้วรอดแล้วครับ
ปลาอย่างไร ปลาหมอปลาเสด็จภาษาเหนือเขาเรียกปลาเสด็จโตนะครับ ปลาหมอนะครับนี่อาจารย์ปอรอดแล้วนะครับ ตอนนี้หนึ่งแต้มเท่ากันหมดนะครับ เมื่อคืน <coughs> อาจารย์วุฒิได้ปลานะเมื่อคืนก่อนนอน
ปลากระโห้ครับ
ปลากระโห้ปลาบ้าเนาะ
ปลาบ้า
ปลาบ้าหรือว่าปลา ปลาสิก หลายชื่อนะครับ โอเค เยี่ยม เบ็ดตกน้ำเลยครับเมื่อกี้ โอ้ยได้แล้วได้แล้ว
นั่นเป็นไงครับพี่
สวิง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 เลยลูก อ่า อุ้ย มาแล้วครับ โอ้โห ลากเบ็ดตกน้ำเลยเมื่อกี้ โอ้ ครับ ซะ ดูของครับขาดคาปากเลยครับ เช้านี้ก็ใช่ย่อยนะครับนี่นะครับ โอ้เกือบโลเนี่ยไซส์เนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สวิงมาสวิงมา
เบ็ดผมนะเนี่ย
โอ้ยเอ็ดไอ้ดังเว้ยอุ้ยหนัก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 
ผมมัน
วุดบังกล้อง
โอ้โหวุฒที่โซกกับมันนี่ โอ้โห
พี่ยื้อเลยพี่ยื้อเลย
เดี๋ยว
ผมได้ผมจะลงหน้าไปเนี่ย
เออ ไงเว้ย โอ้ย โอ้ เออ
ออกสีฝาดฝาดเนี่ย
ออก เดี๋ยวมอ ตายบางโค้งเว้ยโอ้ นักอ่ะ มันนักเลยอ่ะ ที่มันที่ที่มันขึ้นออกปุ๊บไปแก
ลงวุด ลงวุดลง หน้ากากนี้ ตั้มไปดีดึงเดี๋ยวมันจะพุด
ใช่พี่มัน ลุก เนี่ย เห็นแล้ว งูเลย
ไปดึงเดี๋ยวดึงเดี๋ยวเดี๋ยวมอง
ครับเมื่อสักครู่ก็ ปลาใหญ่กินเบ็ดอาจารย์วุฒินะครับ ไซส์น่าจะใหญ่อยู่ครับหนักมากครับ แต่น่าเสียดายครับ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับน่าจะไปพันกับตอข้างล่างครับ แล้วก็ให้อาจารย์ปอลงไปดำเอานะครับ สุดท้ายขึ้นมาขาดนะครับตะขอขาดนะครับเสียดายมากครับโอ้โหใหญ่มากหนักมากนะครับ พลาดจริงๆเสียดายจริงๆครับ ต้องเปลี่ยนใช้ตะขอยี่ห้อใหม่แล้วนะครับ
ตะขอถึงขั้นแบบหักเลยนะครับไม่ใช่ขาดนะครับ หักเลยนะครับ เสียดายจริงๆครับ ไม่เป็นไรครับ เรายังมีเวลาอีก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ พยายามต่อไป แก้ว อ่าตอนนี้ก็ เชฟปอกับเชฟ วุฒิทำอาหารเสร็จแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโฆษณานะครับ ฝากนิดนึงนะครับฝากสำหรับนักตกปลาและคนที่ชอบไปตั้งแคมป์เข้าป่านะครับ ฝากน้ำพริกกากหมูเจ๊จอยแซ่บซีดนะครับ มีติดไว้ในกระเป๋าหรือในกล่อง ก็ได้นะครับ หรือติดรถก็ได้นะครับ อร่อยมากครับน้ำพริกกากหมูเจ๊จอยแซ่บซีดนะครับ กากหมูล้วนๆนะครับ บะเอบบะเอบนะครับ ก็จะมีสองรสชาติครับก็มีรสชาติดั้งเดิมและรสชาติหม่าล่านะครับมีสองขนาดนะครับกระปุกเล็กและกระปุกใหญ่นะครับกระปุกเล็กราคาหกสิบเก้าบาทกระปุกใหญ่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ อร่อยนะครับสโลแกนของเขาบอกว่าอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะครับ อร่อยจริงครับ ผมซื้อมาหลายกระปุกแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ทิ้ง เฟซบุ๊กไว้ให้ติดต่อนะครับ ไม่มีวางขายตามร้าน ค้าหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับจะทำตามออเดอร์ลูกค้าสั่งนะครับ สั่งก่อนได้ก่อนสั่งหลังก็ต้องรอนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับน้ำพริกกากหมูเจ๊จอยแซ่บซีด นี่ไงย่า โอ้ย ลอกมาแล้วตายมาเดี๋ยวนี้มั้ย กำรถตากำพี่เฮนะ กำรถตากำ โอ้ยหลุดไป โอ้แฮนี่เว้ย
เห็นมึงใส่แกเอามาขึงไปสักผืน
ครับก็วันนี้ก็จบทริปนี้แล้วนะครับ ก็ถือว่าไม่ปานะครับเรายังได้ตัวขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นหมายห้วยเกียงคานะครับเขื่อนแม่กวงอุดมนราจังหวัดเชียงใหม่นะครับ หมายของไตช้างนะครับนะครับไตช้างนะครับ
เอามาขึงมาหน่อยหน่อย มาด้วยเออทำไม
ครับถ้าท่านใดสนใจนะครับนักปลาท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับไต่ช้างนะครับ มีทุกหมาย หมายเยอะ แล้วก็กินทุกหมายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงาน จากเมื่อวานกันนะครับถึงวันนี้นะครับ ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูใกล้ครับ ก็จะมีปลานิลนะครับได้สี่ตัวนะครับ ย่างไปตัวหนึ่งเหลือนี่สามนะครับ แล้วก็เป็นปลาชะโดนะครับ เป็นปลาบูแล้วก็ปลาหมอนะครับ ที่ได้มาวันนี้นะครับ
ให้เดินมาไหม
โอเคครับ หมายนี้กินดีนะครับ กินดุนะครับ แล้วก็ช่วงเช้า ประมาณเก้าโมงสิบโมงนี่ก็โดนตัวใหญ่ไปสามตัวครับ ขาดสองหลุดหนึ่งนะครับ เลยไม่ได้นะครับน่าเสียดายโอกาสมากนะครับ ไว้ยังไงค่อยกลับมาแก้มือนะครับ วันนี้ก็ต้องลากันไปแค่นี้ก่อนนะครับ ทริปหน้าจะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บๆ